สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ เจอกับเราสองสาวค่ะพี่แจ๊กกะรีนและดิฉันเชอรี่ค่ะ
วันนี้นะคะยังมี QR code
โอ้โห
แม่ๆเตรียมโทรศัพท์ไว้เลยนะคะ ระหว่างฟังข่าวรายการของเรานะคะ1ชั่วโมงเต็มมีมาให้สแกนแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ตื่นเต้นเนาะพรุ่งนี้งานไทยรัฐแฟร์แล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
เจอกันได้นะคะ The Mall Live Store บางแคค่ะ
ใช่ เจอกันจัดสดๆที่นู่นนะคะ แต่ว่าข่าวแรกเชอรี่และคุณผู้ชมดิฉันถามหน่อยค่ะ
ค่ะ
จบกี่โมง โอ้โห เรื่องราววุ่นวายที่ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวานคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่เลยใครได้ดูข่าวบ้างคะ โอ้โห ที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วค่ะทำเอาหลายคนกังวลนะคะคำถามเกิดขึ้น question mark ตัวใหญ่บึ้ม
ค่ะ
ความสงบที่ตกลงกันไว้ มันจะจบลงกันเมื่อไหร่ค่ะ และนี่คือภาพวุ่นวาย ภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นค่ะ ชาวบ้านทางกัมพูชาเนี่ยเข้ามารื้อลวดหนามกั้นเขตแนวชายแดนในพื้นที่หนองหญ้าแก้ว นอกจากรื้อลวดหนามไปแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
บางคนเนี่ยเก็บลวดหนามเอาไปไว้กับตัวเองค่ะ
โอ๊ยเออ
เอาไปขาย แล้วในเหตุการณ์ยังมีการตะโกนด่าทอข้ามกันไปข้ามกันมา ทางนู้นยังพยายามเอาเด็กนะคุณผู้ชมมาเป็นโล่กำบัง เพื่อป้องกันการโจมตีอีก เรียกว่าชุลมุนวุ่นวายมาก จนเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาช่วยแบบควบคุมความสงบและจบลงด้วยไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้น
ค่ะ
มีแต่เสียงด่าทอเท้าเซเอลด่ากันวู้วู้วู้โอ้โห แล้วเป็นภาษากัมพูชาเนาะ
ค่ะ
เราก็ฟังไม่รู้เรื่องคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้ค่ะ บันเทิงไทยรัฐต่อสายตรงถึงแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ คือเอาจริงๆตอนนี้แม่บุ๋มมีอีกหนึ่งบทบาทนะคะเป็นประชาสัมพันธ์ของกองกำลังบูรพา
อย่างเหมือนคราวที่แล้วที่แม่ประกาศไปว่าเอ้ย
นี่คือหน้าสดๆ ตื่นเช้ามาแกดูเหตุการณ์แกโอ้โหกุมขมับเลย แม่บุ๋มให้ข้อมูลนะคะว่า นี่เป็นม็อบจัดตั้งค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
มันเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ นี่ที่มีผู้ใหญ่สายหนึ่งของบ้านเขาเนี่ยสั่งมา ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงต่างๆ ที่ทำสนธิสัญญากันไว้ทำให้ทางฝั่งไทยเนี่ยประสานไปทางกัมพูชา จนท้ายที่สุดก็ finish good finish จบลงด้วยดี
อืม จบลงได้ดีค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้แม่บุ๋มมองไปถึงว่ายิ่งอีกฝั่งเนี่ยเขาละเมิดข้อตกลงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งฟ้องไปถึงสายตาชาวโลกมากเท่านั้น ฟังเสียงแม่บุ๋มเขาฉะตรงนี้กันให้ฟังหน่อยค่ะ
มันต้องมีกฎกติกาเกิดขึ้นถูกไหมเพื่อจะได้จับว่าไอเนี้ยมันไม่ทำมันเป็นเด็กโกหก มันเป็นเด็กไม่ดี มันก็เลยยังต้องมีส่วนที่สัญญาหรือจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรก็มีไปเถอะแต่เพียงแต่ว่ามันจะได้รู้ว่าไอเนี้ยมันไม่ทำตามกติกาทีนี้ทางประเทศไทยก็เลยโทรไปหาทหารฝั่งนู้นบอกว่าเฮ้ยมาเก็บประชาชนมึงไปก่อน มาเก็บประชาชนไปก่อนนี้บอกเฮ้ยวุ่นวายอะไรเนี่ยจัดการนี้ทหารฝั่งนั้นก็มาเก็บไปอย่างโดยดี
ค่ะ
แต่ก็อีกฝั่งหนึ่งก็สั่งการลงมาอีกอะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายมากฝั่งนู้นเป็นอะไรที่วุ่นวายมากประชาชนฝั่งนู้นก็ไม่เอาชายแดนเราเหมือนกัน
อืม
เอาจริงๆแล้วประชาชนฝั่งนู้นและฝั่งเราไม่เอาเลยนะเรื่องเปิดด่านเนี่ย ไม่เอาเลย
อืม
ดังนั้น
ค่ะ
สบายใจได้ยังไม่เกิดขึ้นช่วงนี้ ยังไม่เกิดขึ้นช่วงนี้ยังไม่มีการเปิดด่านแน่นอน
นี่ยืนยันนะคะเปิดด่านเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงไหนอะแต่ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม อีกนานอะ
แต่ที่แน่นอนยิ่งกว่าก็คือมีข่าวดีคุณผู้ชมฟังเป็นที่แรกนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะมีการประกาศออกมานะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปบันเทิงไทยรัฐได้ข้อมูล Exclusive มาจากแม่บุ๋มก่อนใครเลยบอกเลยนะคะว่าเป็นข่าวที่ฟังแล้วมีความสุขเพราะว่ามันจะเกิดความสุขในเขตชายแดนที่คนไทยต้องถูกใจแน่นอนจะเป็นอะไรไปฟังแม่บุ๋มหน่อยค่ะ
เรากำลังจะสร้างอะไรบางอย่างที่ถูกใจประชาชนคนไทยแน่นอน อีกวันสองวันประกาศโปรเจกต์แน่นอนยังไงเราติดตามชม
กำแพง กำแพงกำแพงใช่ไหม เลิศ จริงเหรอแม่บุ๋มอันนี้เราประกาศ
จุดสำคัญด้วย จุดสำคัญด้วย
เออ อันนี้แม่พูดได้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ พูดได้แล้วพูดได้แล้วเพราะว่าแม่คุยกับแม่ทัพกุ้งเรียบร้อยทุกอย่าง
โอเค
เพียงแต่ว่ามันทำไม่ได้ตลอดแนวนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางแนวมันเป็นหน้าผาลูกหนูต้องเข้าใจเนาะด้วย
อืม เข้าใจ มันสูงมากอะเนาะโอ้ค่ะแล้วก็อันหนึ่ง
มันเป็นหน้าผาอยู่แล้วก็ไม่จำเป็น
โอ้
ส่วนวันเสาร์เนี่ยจะมีงานตรงใกล้ๆหนองจานเนาะตรงแถบๆนั้นเนาะ
ค่ะเออ
ยังไงก็ไปร่วมงานงานยังมีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ งานนี้นะคะ
อืม
นักร้องนักแสดงเต็มคับคั่งเหมาร้านอาหารของคนในชุมชน
อืม
เอามาแจกคนในชุมชน ของจากโรงงานเจ้าของโรงงานมาแจกเอง
โอ
กา
้
แฟของใช้ของกินข้าวสาร มีสบู่เบนเน็ตด้วยนะจ๊ะ
เลิศ
อะไรดีมันก็ว่าดี
อะไรดี โอ้ยเลิศเนอะ
รอยยิ้มให้เต็มๆฉันจะให้คนไทยมีความสุขจนฝั่งนั้นกระอักเลือดตาย
โอ้นะคะอ่ะข่าวดีต่อหนึ่งก็คือมีกำแพงละ
ค่ะ ถูกต้อง
จะสร้างกำแพงนะคะอีกวันสองวันเดี๋ยวทางการจะประกาศเป็นเรื่องเป็นราวนะคะที่สำคัญวันเสาร์ที่จะถึงนี้แม่บุ๋มบอกไว้แล้วจะเอาความสุขไปมอบให้กับพี่น้องชายแดนรวมไปถึงพี่น้องทหารด้วยเอาให้ความสุขมันทะลักไปเลยให้ฝั่งนู้นดูข่าวแล้วเขาแบบโอ้ยทำไมเขายิ้มมีความสุขจังเลยแบบนี้เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ให้มันเห็นความแตกต่างกันไปเลยนะคุณผู้ชมนะอย่างที่พี่แจ็คบอกไปว่าฝั่งชายแดนตอนนี้ยังไม่สงบดีนะกลับมาปะทุเดือดอีกครั้งเนาะเหตุชุลมุนชุลเกตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะที่หนองยาแก้วสระแก้ว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พี่เล็กฝันเด่นแกก็โพสต์คลิปพี่ทหารนะคะบอกเลยทั้งฝั่งทหารไทยฝั่งกัมพูชาฝั่งกัมพูชาโอ้โหแหมเอาชาวบ้านเอามาขัดขวางไม่ให้ทหารไทยวางรั้วลวดหนามแล้วก็บุกเข้ามารื้อลวดอันเดิมของเราอีกรั้วอันเดิมของเรารื้อหมด
นี่ไงคลิปนี้ เออ เออ
ทั้งมีตะโกนด่าด้วยใช้ไม้กวัดตวัดกวัดแกว่งกันไล่กันไปมากว่าทหารไทยจะปรามทางฝั่งโน้นได้ก็เกือบจะเกิดการปะทะคุณผู้ชมคือพูดกันง่ายๆถ้าผู้ใหญ่คุยกันอ่ะมันอาจจะคุยกันพอได้อยู่
อืม จบแล้วเออ
แต่เนี้ยเขาฝั่งกัมพูชาเขาส่งเด็กมาเป็นแนวหน้าส่งผู้หญิงมาเป็นแนวหน้าเราจะทำอะไรกับเขาดีล่ะ
ใช่ เออ
นะคะพี่เล็กฝันเด่นแกทนไม่ไหวค่ะก็เลยโพสต์ข้อความขึ้นมาว่าทหารเขมรมันเริ่มออกอาการกวน ทีนมาเรื่อยๆสงสัยมันอยากปะทะบันเทิงไทยรัฐเราก็วิดีโอคอลสอบถามพี่เล็กฝันเด่นค่ะก็เป็นคนที่อยู่หน้างานด่านหน้านะคอยช่วยพี่น้องทหารอยู่เจ้าตัวก็บอกว่าเห็นภาพเหตุการณ์แล้วของขึ้นเว้ยนะฮะไม่รู้ว่าคนไทยจะต้องทนไปถึงไหนเพราะตั้งแต่วันแรกที่เขายิงระเบิดใส่มาฝั่งไทยจนถึงวันนี้แม้จะมีการประชุมตกลงมากมายท้ายที่สุดทางฝั่งกัมพูชาก็ไม่เคยทำตามที่ตัวเองพูดเลยสักครั้งค่ะพี่เล็กบอกเลยคำเดียวว่าจากประสบการณ์นี้เขมรไว้ใจไม่ได้ค่ะ
เออ
ก็เหมือนที่เขาพูดกันเสมอที่บอกว่าเขมรเชื่อไม่ได้ที่ไฟไหม้คาสิโนที่ข้ามไปตอนเช้าคุยกันแม่งทำงานร่วมกันดีเลยเขาบอกเดี๋ยวดูเดี๋ยวตกบ่ายอ่ะเดี๋ยวมันเหมือนไม่รู้จักเราเฮ้ยพอไปเจอกับตัวแม่งจริงเว้ยมันไม่รู้จักเรามันเหมือนกับทั้งที่เนี่ยยืนดับไฟด้วยกันอ่ะพอตกบ่ายมึงไม่รู้เป็นใครอ่ะย้อนกลับมาคำถามที่ว่าทำไมพี่เล็กช่วงนี้ดูเดือดบอกกูเดือดมานานแล้ว
ค่ะ หรอ
เดือด เดือดในที่นี้คือเราไม่ได้บ้าสงครามแต่เมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ยพวกที่อย่างเงี้ยมันจะยิ่งได้ใจหรือเปล่าอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันเป็นการลิดรอนหรือว่าก่อกวนแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคืออธิปไตยมันคือเขาเรียกว่าสิทธิอันชอบธรรมของประเทศ
อืม
ฉะนั้น เราจะมานิ่งเฉยแล้วเฮ้ยอย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยมันอยากได้ก็เอาไปและเนี่ยต่างชาติที่มึงก็มีแผ่นดินของมึงอยู่ทำไมมึงไปอยู่ของมึงอะ
โอ้นะคะพี่เล็กก็จัดเต็มนะ
เข้าใจค่ะเราดูคลิปเนี่ยเราอยู่ห่างจากพื้นที่นั้นแล้วยังโอ้โหยังโมโหเลยนะ
ค่ะ ใช่ฟังทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมนะคะไอ้เรื่องเปิดด่านเนี่ยน่าจะอีกนานเลยนะคะแล้วเราก็ได้รับการยืนยันนะคะจากนายกอนุทินบอกว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลานี้แน่นอนแล้วเราก็เกาะติดตลอดอย่างที่บอกไปข่าวมันมีมาทุกวี่ทุกวันแล้วเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยมันก็ปะทุเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้แหละค่ะเราก็เลยต้องไปเกาะติดฟังความเห็นจากคนบันเทิงดีกว่าหลายคนเขาเปิดไทยรัฐทีวีดูตามกันไปเขาก็รู้สึกเหมือนกันค่ะพี่ดี้ปัทมานะคะเป็นคนหนึ่งเลยที่เกาะติดข่าวนี้แหละค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่าเข้าใจว่าเรื่องเปิดหรือปิดชายแดนเนี่ยด่านต่างๆเนี่ยมันมีทั้งแง่บวกแง่ลบนะคะดังนั้นรัฐบาลต้องชั่งน้ำหนักดูให้ดีว่าผลได้ผลเสียมันคุ้มค่าหรือเปล่าถามใจพี่ดี้พี่ดี้บอกว่าส่วนตัวกังวลเรื่องความรู้สึกของคนสูญเสียรัฐบาลใหม่ก็ต้องหาทางสร้างความมั่นใจก่อนแล้วทำให้คนในพื้นที่รู้สึกปลอดภัยในขณะที่ก็ต้องมีทางออกเรื่องความเป็นอยู่ปากท้องเช่นเดียวกันค่ะฟังเสียงพี่ดี้หน่อยค่ะ
จ้ะ
พี่เชื่อมั่นว่าทหารเราก็ที่สุดของเราแล้วนะคะ รัฐบาลใหม่ก็คงต้องปรึกษากับทางทหารดูว่าถ้าเปิดแล้วมีผลกับ คือมีผลประโยชน์ที่สูงมากทางด้านจิตใจไม่เสียกันทุกคนก็ดีแต่ตอนนี้เหมือนพี่เข้าใจว่าทุกคนกำลังติดอยู่กับเรื่องของด้านจิตใจ เราไม่ได้เป็นคนสูญเสียเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันบาดลึกแค่ไหน ดังนั้นก็ฝากทางรัฐบาลใหม่นะคะ แล้วก็ช่วยโคกับทหาร พี่ๆทหารของเราว่าเราจะทำยังไงประเทศเราถึงจะเดินไปได้ อย่างดีที่สุดเศรษฐกิจก็ไม่เสียจิตใจก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะด้านอาเดอะสตาร์นะคะตอบชัดเจนเลยค่ะยังก่อนดีกว่าพี่อย่าเพิ่งเปิดเลยตอนนี้นะคะบอกตรงๆยังไม่น่าไว้ใจเลยค่ะรอให้สถานการณ์นิ่งกว่านี้หน่อยค่ะค่อยมาคิดถึงเรื่องเปิดด่านก็ได้และเชื่อมั่นว่าแนวหน้าของเราเอาอยู่แน่นอนก่อนจะฝากทิ้งท้ายขอส่งกำลังใจให้กับพี่ทหารทุกนายด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
ยังดีกว่าไหม ยังดีกว่าเราสู้รบปรบมือกันมาสักพักแล้วนะ เกิดการสูญเสียมาสักพักแล้วเราจะเปิดแบบ ง่ายๆมันก็กระไรอยู่ เนาะปิดไว้ก่อน
เอาให้มันนิ่ง
ในความคิดของผมนะให้มันนิ่งก่อนก็ยังดี
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะแล้วให้กำลังใจทหารเนาะเขาทำงาน
ให้กำลังใจอยู่แล้วรั้วของชาติเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับไม่มีพวกท่านเราก็ไม่มี ผืนแผ่นดินณทุกวันนี้
ส่งกำลังใจให้ทั้งพี่ทหารนะคะแล้วก็พี่น้องที่อยู่ชายแดนนะคะ
ค่ะ อืม